ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของ auto นะครับ ตัว timer ตัวนี้ อ่าก่อน timer เราปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เราก็เปิดตัว ไอ้ปั๊มสปาเรา อันนี้ ส่วนของปั๊มสปาก็จะต่อตรงนี้นะครับ ของชุดนี้ ปั๊มสปาก็ on off ปกติธรรมดานะครับ ส่วนน้ำแร่ ยู วี ก็จะ on ไว้นะครับ auto นะครับ ตอนนี้ timer มัน อันนี้ unlock ก็กดสี่ครั้งนะครับ ตัวนี้สามารถปรับโหมดเป็น auto เป็น off แล้วก็เป็น on ได้ on จะขึ้นแดงนะครับ ตัวนี้ on ไว้แล้วนะครับ on ไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เปิด auto นะ เปิด auto เสร็จตัว lamp ของ ยู วี กับน้ำแร่ก็จะติดนะฮะ ตอนนี้เราก็มาดู ในส่วนของ น้ำแร่ก็จะ ทำการปรับไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนทั้งคู่นะครับ ไทเทเนียมก็จะคือคือของแผ่นไทเทเนียมของชุดนี้นะครับ เป็นลำดับที่สองถ้าไล่จากทิศทางการไหลของน้ำนะครับ หน้าจอ copper ก็คือจะเป็นของตัวนี้นะครับทำหน้าที่ผลิตสาร copper นะครับ เราก็จะปรับไว้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ เราก็ปรับ ปรับสูงๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าปรับเยอะไป ถ้าปรับเยอะไปเดี๋ยวตัว copper มันจะหลุดเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะส่งผลเสียนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการวัด ค่า copper ในสระอยู่นะครับ มาตรฐานก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดแปด พี พี เอ็ม นะครับ ตัวน้ำแร่เองก็ยังมีปุ่ม on off นะครับ กด อีกทีก็จะ on นะครับ on off ของแต่ละขั้วเซลล์นะครับ อันนี้ก็เปิดนะครับ ตัวนี้เป็นเวลาที่ทางน้องทีมช่างได้ปรับตั้งไปแล้วนะครับ ได้ทำการทดสอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเป็น เริ่มหกโมง หยุดสิบโมงแล้วเริ่มบ่ายสามหยุดทุ่มหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ return กลับมาหน้าจอหลักนะครับ ตัวนี้เปิดเปิด on ไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะให้ auto ต้องปรับไปที่ auto นะครับ มาดูข้ามมาดูในส่วนของ ยู วี นะครับ ตอนนี้ที่ หน้าจอปกติก็คือเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ ก็คือ เก้าพัน ชั่วโมงนับถอยหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดดอทกระพริบ กระพริบนี่คือ ยู วี ทำงานนะครับ เริ่มนับถอยหลังนะฮะ สังเกตแสง ยู วี นะครับ ก็จะมีแสง ยู วี ออก มาสังเกตด้านนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ก็จะมีน้ำไหลนะครับ แล้วก็มีแสง ยู วี แต่ว่าอย่าไปเพ่งนานนะครับ ตัวนี้เป็นอันตรายกับสายตานะครับ ครับ ก็นี่ก็คือส่วนของ ยู วี นะครับ อันนี้จะเป็น ตรงใส่หลอดขั้วหลอดนะครับ น้ำก็จะไหลผ่าน ไส้เซลล์ copper ก่อนนะครับ แล้วก็ไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้ลองปิดสุดแล้วก็ flow ไหลผ่านตรงนี้ก็ยังเพียงพออยู่นะครับ แต่ว่า ยู วี อาจจะ เอ่อต้องหรี่ไว้สักครึ่งหนึ่งนะครับ มาที่โอโซนนะครับ ก็หรี่ไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ไปหน้างานจริงอาจจะ อาจจะได้เพิ่ม การปิดเข้าอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตัวนี้ดูด ดูดนิดนึงนะครับ สังเกตแช่ไว้นานๆจะดูดอยู่นะครับ อันนี้คือพร้อมที่จะจ่ายโอโซนแล้วนะครับ จุดที่จะต่อเครื่องโอโซนก็คือตรงนี้นะครับ เป็น แอล ห้า กับ เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ